เชื่อว่าผู้ขับรถทุกคนคงต้องเคยประสบพบเจอกันมาบ้าง แต่ที่สำคัญไม่เจอจะดีที่สุด แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเหตุการณ์นั้นมาเกิดขึ้นกับรถของเราล่ะ ไม่ว่าจะด้วยความประมาทของรถคันอื่น ที่ขับรถมาชนเรา หรือเป็นเราเองที่ไปชนรถคันอื่น นอกจากควรมีสติแล้ว เราควรปฏิบัติอย่างไร เพื่อให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้โดยดี นั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 หยุดรถ หยุดรถทันทีแม้เป็นอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อย เพียงใดก็ตาม อย่าเลื่อนรถจนกว่าจะตกลงกันได้ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากสาเหตุใด หรือควรรอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำการตีเส้นอุบัติเหตุก่อนแล้วค่อยเลื่อนรถ 2. คิดก่อนพูด ไม่ควรกล่าวคำขอโทษ หากยังไม่รู้แน่ชัดว่าสถานการณ์นั้นใครเป็นฝ่ายที่ผิด เพราะจะทำให้อีกฝ่ายอ้างขึ้นว่าคุณเป็นฝ่ายที่ยอมรับผิด และจำไว้เสมอว่าไม่มีอำนาจในการตัดสินว่าใครผิดใครถูก 3. ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณ ชื่อ ที่อยู่ เลขทะเบียนรถ และชื่อประกันที่คุณมี แก่คู่กรณี หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ 4. หาข้อมูล หาข้อมูลหลังจากให้ข้อมูลข้างต้นแล้ว คุณควรขอข้อมูลจากคู่กรณีเช่นเดียวกัน หากอีกฝ่ายไม่ให้ คุณควรจดเลขทะเบียน รูปพรรณของรถเอาไว้ อย่าพยายามยึดใบขับขี่คู่กรณี เพราะคุณจะโดนข้อหาลักทรัพย์ได้ 5. แจ้งตำรวจหลังจากเกิดเหตุ
สวัสดีครับ
แม้ในกรณีที่อุบัติเหตุเล็กน้อยหรืออีกฝ่ายยอมรับผิดก็ตามเพราะถ้าหากอีกฝ่ายมาแจ้งความภายหลัง
กับคุณแสงสุมนะครับประกันศูนย์ตำรวจนะครับ พอดีเลยครับ น้อง
เจ้าหน้าที่จะสรุปคุณหลบหนี และคุณเป็นฝ่ายผิดในทุกกรณี หากไม่มีเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุ ให้คุณไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดูที่เกิดเหตุ และตีเส้นตำแหน่งรถ อย่าเลื่อนรถจนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาถึง 6. หาพยาน เช่นคนเดินถนน หรือรถคันข้างๆ หากเขายินยอมที่จะเป็นพยานให้ จดชื่อที่อยู่เพื่อติดต่อเอาไว้ในกรณีเหตุซับซ้อน หรือหลักฐานในรูปแบบการถ่ายรูปภาพจากกล้องมือถือ 7. ไปโรงพยาบาล หากคุณสงสัยว่าได้รับบาดเจ็บ ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจ หากปล่อยทิ้งไว้อาจเป็นอันตราย และการเรียกร้องค่าเสียหายภายหลังจะยากขึ้นด้วยนะ 8. แจ้งความ กรณีที่มีผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตจะต้องไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ทันทีแม้กฎหมายจะผ่อนปลนให้แจ้งความใน 6 เดือน เพราะบริษัทส่วนใหญ่ไม่รับรองใบแจ้งความย้อนหลัง 9. ตกลงเงื่อนไขการจ่ายค่าเสียหาย ซึ่งควรเรียกเจ้าหน้าที่ประกันภัยรถของคุณมายังที่เกิดเหตุทันที และสามารถรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ประกันตามเงื่อนไขของแต่ละบริษัทประกันด้วย 10. อย่ารีบยอมความ และคุณสงสัยว่าจะได้รับบาดเจ็บอย่าเพิ่งรีบร้อนรับข้อเสนอให้ยอมความ เพราะอาการบาดเจ็บของคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะรู้ว่าอาการของคุณรุนแรงเพียงใด หากคุณยอมความไปแล้ว การเรียกร้องค่าเสียหายเพิ่มเติมจะทำให้ยากขึ้น